วันนี้เราจะพาไปรีวิวแบบเจาะลึกกับนิสสัน นาวารารุ่นใหม่ปี 2025 สีแดงสุดเท่คันนี้เป็นรถกระบะที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านความแกร่งและความหรูหรา ไม่ว่าคุณจะมองหารถสำหรับทำงานหรือไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายนาวาราคันนี้ตอบโจทย์ทั้งเรื่องสมรรถนะ ความสวยงามความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีล้ำสมัยเราจะพาคุณไปชมกันทีละจุดเพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายยิ่งขึ้น ตั้งแต่แรกเห็นนาวารา 2025 ก็ดูโดดเด่นและดุดันในทันทีโดยเฉพาะในสีแดงสดที่ช่วยเน้นเส้นสายของตัวรถให้ดูชัดเจนยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบ V-Motion ที่ถูกออกแบบใหม่มีดีไซน์แข็งแกร่ง พร้อมไฟหน้าเลดที่ดูเรียวและทันสมัยขึ้นเสริมด้วยไฟ daylight ที่ยาวเข้าไปถึงซุ้มล้อ ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ชัดเจนและบึกบึนมากขึ้น ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วที่มาพร้อมยางแบบออฟโรดให้ความรู้สึกพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ด้านข้างของตัวรถมีการยกความสูงของตัวถังขึ้นอีกเล็กน้อย เพิ่มความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีบันไดข้างราวหลังคาและสามารถติดตั้งแผ่นรองพื้นกระบะได้เป็นอุปกรณ์เสริม ด้านท้ายของรถมีการออกแบบใหม่ด้วยไฟท้ายเลดที่ทันสมัยยิ่งขึ้นฝาท้ายมีระบบช่วยยกและปิดเบาๆ เพื่อความสะดวกยิ่งขึ้นพร้อมกันชนที่มีขั้นบันไดในตัว เพิ่มความสะดวกในการขึ้นลงท้ายกระบะ สำหรับขุมพลังนาวารา 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.3 ลิตรทวินเทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร การตอบสนองของเครื่องยนต์รวดเร็วและต่อเนื่อง เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดที่ปรับปรุงใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและฉลาดขึ้น ให้ความมั่นใจทั้งในการขับขี่ในเมืองและทางลุยๆเสียงของเครื่องยนต์ถูกลดลงด้วยการเก็บเสียงที่ดีขึ้น ทำให้ห้องโดยสารเงียบมากขึ้น สำหรับสายลุยรถรุ่นนี้มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายและโหมดการขับขี่หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทรายโคลนหรือหินก็สามารถเลือกให้เหมาะกับสภาพพื้นผิวได้อย่างง่ายดาย ระบบช่วงล่างหลังแบบ multi-link ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลกว่าเดิมอย่างชัดเจน โดยเฉพาะเวลาวิ่งถนนครุขระหรือไม่ได้บรรทุกของหนัก อัตราการลากจูงอยู่ที่ประมาณ 3,500 กิโลกรัม ซึ่งเหมาะกับการใช้งานทั้งส่วนตัวและเชิงพาณิชย์ เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง จะเห็นว่าการออกแบบภายในมีความพรีเมียมมากขึ้น แผงหน้าปัดและคอนโซลกลางมีการปรับดีไซน์ใหม่ มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รุ่นสูงสุดจะได้จอขนาด 9 นิ้วพร้อมกล้องรอบคัน 360 องศา ซึ่งช่วยให้การจอดและการขับในพื้นที่แคบง่ายขึ้น เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพดีพร้อมลายตะเข็บสีแดงให้ความรู้สึกสปอร์ต เบาะคู่หน้ามีระบบปรับไฟฟ้าและระบบอุ่นเบาะเพิ่มความสบายสำหรับการเดินทางไกล ที่นั่งด้านหลังมีพื้นที่มากขึ้นด้วยการปรับมุมพนักพิงและการออกแบบเบาะหน้าให้บางลง มีช่องแอร์หลังพอร์ต USB และพนักวางแขนตรงกลางพร้อมที่วางแก้ว เพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้โดยสารด้านหลัง พื้นที่เก็บของภายในห้องโดยสารมีเพียงพอ ทั้งช่องเก็บของกลางพื้นที่ใต้ที่นั่ง และช่องข้างประตูห้องโดยสารเงียบขึ้นจากการเพิ่มวัสดุซับเสียงและกระจกกันเสียงด้านหน้า ช่วยให้การสนทนาและฟังเพลงเป็นเรื่องง่าย ในเรื่องความปลอดภัยนาวาร่า 2025 มาพร้อมระบบ Nissan Safety Shield ครบครัน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยจอดและระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่อีกด้วย ซึ่งถือว่าจัดเต็มสำหรับรถกระบะระดับนี้ มาถึงเรื่องราคานาวาร่า 2025 มีราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ 990,000 บาทสำหรับรุ่นขับ 2 และอาจสูงถึง 1,500,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปสุดขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมแพ็กเกจเทคโนโลยีครบครัน คันสีแดงที่เรารีวิวอยู่นี้คือรุ่น Pro -4X พร้อมอุปกรณ์เสริมเต็มชุดซึ่งอยู่ในช่วงราคาสูงสุดแต่ก็คุ้มค่าสำหรับฟีเจอร์ที่ได้ สรุปแล้วนิสสัน นาวารา 2025 สีแดงคันนี้ไม่ได้โดดเด่นแค่เรื่องรูปลักษณ์ แต่ยังรวมถึงสมรรถนะที่แข็งแกร่ง การขับขี่ที่นุ่มนวลห้องโดยสารที่สะดวกสบายและเทคโนโลยีความปลอดภัยครบครัน ถือเป็นรถกระบะขนาดกลางที่เหมาะทั้งใช้งานจริงและใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่พร้อมลุยแต่ยังหรูในเวลาเดียวกัน คันนี้อาจเป็นตัวเลือกที่ใช่สำหรับคุณ ถ้าคุณชอบรีวิววันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถคันต่อไปขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ครับ วันนี้เราจะพาไปรีวิวแบบเจาะลึกกับนิสสัน นาวารารุ่นใหม่ปี 2025 สีแดงสุดเท่คันนี้เป็นรถกระบะที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านความแกร่งและความหรูหรา ไม่ว่าคุณจะมองหารถสำหรับทำงานหรือไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายนาวาร่าคันนี้ตอบโจทย์ทั้งเรื่องสมรรถนะ ความสวยงามความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีล้ำสมัยเราจะพาคุณไปชมกันทีละจุดเพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายยิ่งขึ้น ตั้งแต่แรกเห็นนาวาร่า 2025 ก็ดูโดดเด่นและดุดันในทันทีโดยเฉพาะในสีแดงสดที่ช่วยเน้นเส้นสายของตัวรถให้ดูชัดเจนยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบ V-Motion ที่ถูกออกแบบใหม่มีดีไซน์แข็งแกร่ง พร้อมไฟหน้าเลดที่ดูเรียวและทันสมัยขึ้นเสริมด้วยไฟ daylight ที่ยาวเข้าไปถึงซุ้มล้อ ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ชัดเจนและ